พินแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราสองคนแม่ลูกจะมาเล่นเกม
Roblox ค่ะมาเล่น
เขาบอกครับ
map อะไร
การเดินทางที่เต็มไปด้วย
วันนี้มีพี่มาวินช่องน้องมาวินครอบครัวตัววอแล้วก็
แล้วก็มีช่องเจเจมาจากช่องเจเจ
เจเจไม่ยอมทำช่องเจเจเป็นหลานของมามีตั้งใจ
ไม่ก็ทำช่องแต่ตลก
เจเจใส่เสื้ออีบิกินี่ด้วย
ไปพี่มาวินพาไปเลย
แบทลืมบอกไปว่าแบทแต่งตัว เปลี่ยนเสื้อใหม่เป็นเสื้อพระ
ไปเรื่อยๆมีคนเข้ามาแย่ง
เฮ้ย
มานี่เร็ว
เข้าไปแล้วเข้าไปกับพี่มาวิน
เข้าผิดอันเข้าผิดอันเข้าผิดอัน
มาตรงนี้มาตรงนี้ออกมา
เข้าผิด
ออกมาดิตั้งใจ
reset ก่อนเข้าผิดอัน
เอาก่อนพี่มาวินออก
พี่มาวินออกมาก่อน
พี่มาวินออกก่อน
ว่าวันนี้จะได้เล่นไหมเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเลยเนี่ย
แบทแมนอยากแบทแมนเลือกแผนที่อันแรก
ออกมาก่อนดีเดี๋ยวตั้งไปตั้งใจไป
โอเค
แบทแมนเลือกแผนที่อันแรก
นี่
เอ้า
โอเคอ้าว
ผมไปกดอันที่สองอ่ะ
ไม่เป็นไร
โอเค
มีเป็ดย่างอยู่บนรถดิ
ออกเดินทางได้3 2 1 go
ไม่หนูยังไม่ออกเลยของหนูมันยังเป็นอย่างเงี้ยอยู่เลยอ่ะ
ของเรามันชอบนานเน็ตไม่ค่อยดี
เดี๋ยว stop คลิปไปก่อน
รอ
ผมเข้าได้แล้วครับ
งั้นแบทแมนพาไปสร้างรถก่อนเลย
เจเจ
วางหม้อน้ำ เจเจไปหาอุปกรณ์พวกนี้วางประตูเชื้อเพลิงหาอุปกรณ์เดินไป
มาแล้ว
เฮ้ยดูว่าผู้ชายคนนี้ดิ
แบทแมนตั้งใจ
อะไรครับ
อัดคลิปอยู่ครับ
ดูมันตลกอ่ะดูมามีนะ มามีอยากตลกกว่าเลย
ไปเร็วๆหาอุปกรณ์อยู่ไหนอะ
เฮ้ย ปุ้ง
เดี๋ยวมันอยู่รอบบ้านครับ
ปุ้ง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 
อุปกรณ์อยู่นอกบ้านทุกคนออกมามาไม่เจอล้อรถแล้วเหรอมาไม่จะเอาล้อรถไปให้
อยู่นอกบ้าน โอเคตอนนี้รถละพัง
ละวลัก อ๋อได้แล้ว
หนูได้
เฮ้ยเจ๊ได้ปืน
ตรงตัวรถมันอยู่ไหนอะ
ทุกคนเจเจได้ปืน
รถอยู่ตรงไหน
เดี๋ยว ครูฝนครับครูฝนครับ
ครับ
ล้อใหญ่แบบนี้มันใส่ในรถยนต์ไม่ได้ครับต้องใส่พวกรถกระบะ
อ้าว <laughs> ทิ้งก่อน
แต่ว่าล้อใหญ่เอาไว้ติดข้างๆได้ครับทำให้รถไม่คว่ำ
ทิ้งไปก่อน
ผมเคยทำอยู่แล้วรถมันจะไม่คว่ำถ้าเอาล้อข้างๆมาติดล้อใหญ่
ไป
ยิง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 หมามีกันยิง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 
เอา
อย่าเล่นไปช่วย
ไว้ก่อนครับแล้วค่อยใส่
วางปืนทิ้งให้หน่อยวางปืนทิ้งให้หน่อย
เราบอกไว้ก่อนว่าอันนี้คือ EP 1เพราะว่าเราคงเล่นกันได้ไม่ถึงไหน
ไม่เคย
กดไม่ได้แล้วว่าไปหารถล้อใหม่แล้วกัน
เฮ้ยอันนี้คืออะไรต้องใช้ไหมเนี่ย
อ๋อมันเป็นไฟมันเป็นไฟ
เจอ
เครื่องยนต์อยู่ไหนอ๋อ
อะไรก็หยิบมาก่อน ปืนเนี่ยไม่สำคัญเอามาไหม
เอ้ยเกมนี้มันมีซอมบี้ด้วย
เดี๋ยวงั้นก็เก็บปืนขึ้นรถไปก่อน
ไม่นะมันปืนที่เจ๊หามาได้ แล้วเอาไปเอาหาไปกินแล้ว
เอาภาพวาดไปด้วย
เก็บปืนเก็บปืน
แบทแมนอย่าเอาภาพบ้านมา
มันจะทำให้หนักรถขึ้นเหรอ
เดี๋ยวรถหนัก เดี๋ยวรถมันจะหนัก
เอา <laughs> ขนาดนี้
ใส่ปืนให้หน่อย
เฮ้ยเอาปืนไหมพี่เอาปืนไหมพี่ ปืนมาปืน อ้าว
ไปหาของ
อยากดูเสื้อเฮ้ยเมื่อกี้เจออะไรเมื่อกี้ ไม่ใช่
อ๋อปืนยิงไม่ได้มันไม่มีกระสุน
เมื่อกี้ผมกดยิงเครื่องเจเจไปแล้วอ่ะ
อ้าวว่าแล้วทำไมกระสุนหมด
<laughs>
อ้าวครูฝนไปไหนแล้วเนี่ยอ๋ออยู่นู่น
ผู้ฝนไปอยู่
มาหา มาเอาไอ้เนี่ย
อ้าว ครูฝนครับ
ค่ะ
เอารถตู้ไหมรถตู้มันจะดีกว่า
รถตู้ดีกว่า
แต่ว่าเราใส่ไฟไปแล้วอ่ะแต่ผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รถตู้อยู่ในโรงเก็บรถ
เอาไปติดข้างๆรถ
เป็นหมดแล้วดูดิเนี่ยเราจะว่าอะไรเนี่ย
นี่ไงล้อ
พี่เจ้คนอื่นเขาไปที่อื่นกันเลยนะ
มันอยู่ในโรงเก็บรถเจเจมา
เจ้ มาอยู่ตรงนี้
แบทเวลามันจะหยิบยังไงเนี่ยกดไม่ได้
อย่ากดค้าง กดแบบไม่ต้องกดค้างเลย
อ๋อ แล้วจะใส่ล้อทำไง จะใส่ล้อ
ไม่ต้อง
มันแล้วก็กด
มามีไม่
ไงอะไงอะ
อ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ครับ
เอ้า
เราเปลี่ยนล้อได้ไหมอะล้อเนี่ยมัน
ได้แล้วนี่
จะ
เจ๊ขอหน่อยเจ๊ขอหน่อยมันจะเอาไปล้างรถ
งงแล้วเนี่ย ไหนมันล้อมันอยู่ไหน
เดี๋ยวมันจะล้างรถให้
ได้ล้อครบสี่ข้างแล้วเหรอ
เอาล้อหลุด
ได้นะครับแต่ว่าล้ออันนี้มันจม
นี่ไงนี่ไงอ่ะล้อ ใส่ไงพี่มาวินใส่อ่ะ
ไม่ใช่ครับ
พี่มาวินครับผมทำความสะอาดรถไม่ได้อะ
ไม่ใช่ครับคุณฝนนั้นล้อนี้มันใส่แล้วแต่ว่าล้อมันจม
ปวดคอ
ไปเอาล้ออื่นใช่ไหม ล้อนี้ล่ะ
ไม่ต้องล้ออื่นครับอันนี้ก็ได้แล้วแต่ว่าแค่ล้อมันจมเฉยๆ
อ๋อ เจไปไหนต่อ
เดี๋ยวผมประกอบรถก่อน
เหลืออะไรจะไปหาของให้
เดี๋ยวผมช่วยประกอบครับ
เซบู
ใครเอาล้อออกอ่ะ
ก็ได้
เฮ้ยใครเอาล้อ
ตอนนี้เขาบอกวางล้อได้แค่หนึ่งล้อจากสี่ล้อเองนะ
ไม่ใช่อันนั้นคือรถปกติครับที่มันไม่ใช่
ติดประตูแล้ว
อ๋อ
รถตู้
มีคนเอาล้อออกครับ
เฮ้ยใครทำความสะอาดอะเมื่อกี้ยังเก่าอยู่เลย
แบทแมน
ผม
เมื่อกี้ผมก็ถูนะแต่มันไม่ค่อยสะอาด
อ๋อไฟหายไปหนึ่งดวงไปหาไฟก่อน
เดี๋ยวหนูไปหาเองเดี๋ยวหนูไปขโมยรถ
ไฟ
ลา
คัน
ไม่ใช่ครับไฟรถตู้มันมีอันเดียวครับ
ลาลา
แต่ผมมีไฟอยู่อันนึงก็เดี๋ยวผมเอามาใส่ให้ครับ
โอเค
อ้าวผมใส่ไฟไม่ได้
เป็นคนละไฟกันนะ แล้วเครื่องยนต์ใส่ยังคะ
อ่ะเครื่องยนต์มันอยู่ในรถนี้ครับเดี๋ยวผมถอดออกก่อน เครื่องยนต์
ผมว่าเปลี่ยนล้อรถยนต์ไอ้ รถที่เราทำกันอยู่แล้วเอาล้อใหญ่มาใส่ดีกว่าผมว่า
ฮะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาล้อนี่แหละ
เอ้า
ใครเอาล้อออกอ่ะ
แล้วทำยังไงล้อมันถึงจะขึ้นมา
ก็ปิด
ต้องไปเปลี่ยนฝั่งนู้น
เดี๋ยวนะ ทำไมรถมันเอียง
อืม
ผมรู้ว่าทำไมรถมันเอียง
อ๋อ มีคนเอาล้อใหญ่ใส่
นี่ต้องเอาล้อเล็กมาใส่
ไม่อีกฝั่งหนึ่งผมเห็นว่าไม่มีใครใส่ล้อ
มีแต่มันล้อมันเล็กไงเอาออก มันล้อมันเล็ก เอาออกแล้วไปเอาล้อใหญ่มา ไปเปลี่ยนล้อ
ทำไมรถมันเอียงอ่ะ
อ้าว ทำไมรถมันเอียงแล้วก็รถเอ้ยแล้วล้ออันเนี้ยมันใส่ไม่ได้
อะไร
เมื่อกี้เห็นมือยาวเลย ให้ดูจะได้ถอดไปดูนี่ ไปดูสิ
มันไม่มีน้ำมันเลยอ่ะ
แม่ดูตัวเจ๊ให้หน่อยมันเป็นไง
แม่ มันไม่มีมือ
คู่ฝนอยู่ไหนแล้วครับ
อยู่ตรงล้อหลัง
อ๋อ
จะเอาล้อนี้ออกแต่มันเข้าไปข้างใน
เราไปเอารถคันนั้นปะ รถคันนั้นน่ะแต่รถคันนี้มันพังไปแล้วอ่ะ
ไม่ เดี๋ยว ลองดูล้อนี้ก่อนแบทแมนลองดูล้อนี้ก่อน
เอาล้อมีจะเอาล้อนี้ออกอะ ล้อเนี้ยมันเล็ก
อันไหนครับ
มันต้องเอาล้ออ๋ออันนั้นถูกแล้วล้อเล็กถูกแล้ว
ล้อเล็กถูกแล้ว
เนี่ยฟังนะ
มีคนเอาล้อออกไปสองครั้ง
อ่ะได้แล้วเอามันจม
มันจมอ่ะ
ยางมันแบนหรือเปล่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยว เอาน้ำมันมาเติมก่อน
เดี๋ยวผมปีนบันไดก่อน
อ่ะฝั่งนี้ล้อหาย
รถ
เอ้า
อ้าว
ล้อมันไม่ได้หายล้อมันเล็กเมื่อกี้มันมีบอกอ้อไม่ใช่
เนี่ยฝั่งนู้น
รถตู้ใช้น้ำมันอะไร เบนซินหรือดีเซล
ไม่รู้เลยค่ะ
อันนี้รถตู้น่าจะ รถตู้ใช้อะไร ใช้อะไรไม่รู้แต่เติมไปก่อน
เติมไปก่อน แบทแมนเอาหาล้อมาด้านหน้า
หนูจะล้อหนูรีบไปให้
เอามาใส่ ไปใส่ด้านหน้าล้อหายไปข้างนู้น ข้างนู้น
นะ
ตอนนี้อย่าเพิ่งขยับรถนะเดี๋ยวน้ำมันหก
ข้างนี้ข้าง
เพราะว่าถ้าน้ำมันหกเดี๋ยวน้ำมันมันจะล้นแล้วไปไม่ถึง
โอ้
ผมใส่ไม่ได้อ่ะล้อ
มันเป็นถึงเจ๊ไหม ไอ้สลับกันมันเป็นถึงเจ๊ไหม
ครบแล้วเดี๋ยวลองขับก่อนเดี๋ยวลองขับ
เนี่ยเห็นเจอยู่บนนั้น
ล้อหายไปข้างหนึ่ง
ล้ออันนั้นมันล้อน่าจะจมครับ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยแบทแมนขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมขับให้
เดี๋ยวผมเปิดประตูเองครับ
ขึ้นไปทางไหนอะขึ้นทาง
เจ๊อย่าบังดิ
เจ๊อยู่ตรง
ประตูหลุดเลย
เจ๊อยู่ตรงนี้นะเจ๊อยู่ข้างบนนะ
เอาไปเป็นคนขับอ่ะ
แบทแมนเดี๋ยวพี่ขับให้แบทแมน
ขึ้นยังไงอ่ะ
ไม่ผมขับมันขับไม่ได้
แบทแมนหลบก่อนเดี๋ยวพี่ขับให้
แบทออกมาครับ
ผมกดออกไม่เป็นนะ
เจ๊อยู่ข้างบน
กดออกไม่เป็นกดออกยังไงอะ
โอ้ยแม่เจ๊ได้ตรงนี้ได้ไหมได้บนหลังคารถได้ไหม
กดออกยังไงอะครับ
แบทแมนใจเย็น
กดออกไม่เป็น
แบทแมนกดที่ประตูแบทแมนกดที่ประตู
กดที่ประตู
กดที่ประตู
มันมีประตู
เฮ้ย ช่วยก่อนมันเป็นอย่างนี้
แล้วเดินออกมาดิ
เดินออกไม่ได้
ช่วย
มันหลุดเลย
แม่ดูนี่หน่อย
แล้วก็
ดูเจ๊ก่อน
ออกไป ออกมาดิ
ไอออกได้ละ ก็ยังช่วย
แต่พอพี่มาวินขึ้นเลย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ
ไป
โอเค มาเดี๋ยวผมสตาร์ทก่อน
อยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ
อ้าวทำไมมันไม่ไป
ล้อมันยังมี
ผมก็ว่าอยู่ว่ามันขับไม่ไป
แล้วเราต้องไป รถคันเดิมหรือเปล่า
หรือว่าเราจะไปคันเดิมดีกว่า
ไปคันเดิม
เดี๋ยวนะตอนนี้ผมลงรถไม่ได้ อ๋อโอเคได้ละไป ย้ายรถครับคันเดิมเหมือนเดิม
ไปคันเดิมว่าไปเอารถคันนั้นมาครับ ไปใช้รถคันนั้นดีกว่าผมว่าสนุก
ดูแล้วรถตู้น่าจะไม่ไหว อ้าวออกไม่ได้
แต่น้ำมัน
เดี๋ยวนะ ผู้ฝนครับ
ครูมาคันเดิมนะครับ
ผู้ฝนครับ
ครับ
ถ้าเราเอาน้ำมันใส่ รถตู้ไปแล้วแล้วน้ำมันของรถยนต์แล้วมันจะใช้อะไร
ไม่รู้เลยค่ะ
ตอนนี้ผมต้องเอาอาหารไปด้วยเพราะตอนนี้ความหิวผมมีน้อยมากเลย
แล้วมันมีน้ำมันแค่อันเดียวเหรอ
ในบ้านมีอะไรกินไหม
มีน้ำมันอันเดียวครับ
ผมเจอกล้วย ผมหยิบมากินก่อน
งั้น เราปิดคลิปนี้ไปก่อนว่าเราสร้างรถไม่สำเร็จแล้วกัน EP นี้
หรือว่าเราจะเริ่มใหม่อัดคลิปใหม่
เอาแอปเปิลไปด้วยไหม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ปิดก่อนว่าสร้างรถไม่สำเร็จ โอเค เราก็มาลองเล่นครั้งแรกนะคะ สรุปแล้ว EP นี้เราก็4คนสร้างรถไม่สำเร็จนะคะทุกคนช่วยคอมเมนต์มาได้นะว่าจะทำยังไงให้รถเราสำเร็จเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราไปก่อนเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าอย่าลืม
กดไลค์จริงๆมันถ้าเราทำรถนี้ได้แล้วมันก็จะสำเร็จ
พูดให้จบก่อนอย่าลืม
เขาจะจบคลิปแล้วเล่นต่อได้ไหม
ได้อย่าลืม
กดไลค์
กด
กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดคอมเมนต์
ให้กำลังใจเราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะไปแล้ว
ไปอัดคลิปแม่ปืนด้วยได้ไหม
บายบา
ไปอัดคลิปอีกได้ไหมอะ
ย โอเค